คลิปนี้คือ ขายหอส่งน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราพามาดูวิธีการย้ายฐานหอส่งน้ำกันนะครับ นู่นเลยนะครับ <laughs> จะยกไหวหรือเปล่านะครับพรุ่งนี้เรามีไปส่งลูกค้านะครับ อยู่ จังหวัด ราชบุรีนะครับ ราชบุรี สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ลูกค้าสั่งแบบฐานด้านบน2คูณ2เมตรนะครับ ข้างล่างเมตร50คูณเมตร50นะครับ ทรงตัวนี้มันแค่เมตร50คูณเมตร50นะครับ แต่ตัวนี้ข้างบน2เมตร50ไอ้ข้างบน2เมตร
พอรวมลงมาเขาก็ งานขึ้นได้คือเก่าเนาะ
ยกขึ้นได้ไหมเดี๋ยวต้องมาดูกันครับ
แต่ถ้าเกิดว่าหัวน่ะ หัวถ้าเกิดมันไปลงบัก
ช่างไม่เคยยกใส่นะครับ
ดี
ต้องบอกไว้ก่อน
ถ้าหัวขึ้นข้างบนมันสิเอาลงง่ายนะบัด
ว่ามันจะกระแทกหัวเก๋งว่าเท่านั้นล่ะ
<laughs> เอาช่างตกลงกันให้ดี
ไอ้แป๊บซี่ กลับรถ
1 2 3 4 5 6 7 8
เอา หัวไปทางนู้น
8 คนนะครับเนี่ย8 คนยกไหวไหม
กระแทก เอาดัง
พี่แรงเลยครับพี่
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่จะ ยก ขึ้นนะครับ นี่ครับฐาน3 เมตรนะครับ
ไอ้เกียนแล้ว นี่ขนาดใช้กี่คน
ช่างบอกว่าจะต้องเอาตูดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะ จะขึ้นทรงไหน ตัวนี้นะครับ8หัวดีกว่าหัวเดียวนะครับ ตอนนี้8 คนนะครับตัดสินใจกัน เราก็จะมีตัว support นะครับลองเห็นนะฮะ ไว้สำหรับเคลื่อนย้ายโดยเฉพาะเลย
ขวาหมดเลย ขวาหมดเลยอ๋อมันจะกลับคุณบ่ เดี๋ยว
ถอยมา
เดี๋ยว
<laughs> ชนถังซะเนาะ จริงๆเรามีอีกหลายสิบตัวนะครับ แต่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว วันหลังไปถ่ายให้ดู ส่วนมากงานเราจะเป็นงานประมาณโครงเหล็กประมาณนี้นะครับ
ถอยไหม
เอาถอยไปอีกดิถอยไป ถอยไปนิดนึง โอเค ถอยไป ถอยไปถอยไป นี่นะครับเราก็ถ่ายให้เห็นเลยนะครับ
เอายก
พี่อย่าดับรถที่หลังถอยมา
มาตีถอยมา
ถอยไปถอยไป ถอยตูดไป ช้าๆนะช้าๆนะ ค่อยๆสายค่อยๆถอย
ขวาออก
เหล็กหนานะครับแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับตัวนี้
ขวาขวา
ขวานิดนึงขวานิดนึง
อ๋อขึ้นตรงไปอีก
ถอยไปถอยไป
อ๋อ
พอ
ตัวนั้น
โอ้ใหญ่มาก
จะล็อก
ต้องมีคนสองคนน่ะดันตัวนี้ไว้ดันช่วยประคองช่วย
เอานั่นแหละติ๊ก เอาเหล็กไปรองข้างหน้ามันจะได้ไม่ต้องการตัวไปตก
จริงมานี่ จริงมานี่ จริงมาฝั่งนี้ดันสองคนกับเขาดันประคองไว้
เหมือนจะง่ายนะครับ
นี่เอาเหล็กมาลองหน้าก่อน
แต่ไม่ง่ายหรอก
ย่านตัวนี้มันดีดขึ้น
บอกเอาบดีเท่าไหร่เรายกเลย ยกหนาขึ้นเดี๋ยว
เอาเลยเหรอ
มา
ไอเด็กเชื่อมเขาบอกไอ้ติ๊กตรงนี้
เชื่อมหมด
อ๋อ
8 คนนะครับ8 คน
โอ้
เอาดัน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 
โอ้ แรงเยอะแต่ว่า
ดันดัน ดันดัน ดันดัน
ชิดจอย
พอ
โอ้ยระวังระวัง
งวย
เยี่ยงด่าง
กระดก
ไม่พูดถึงเขาจะดูว่ามันจะขึ้นได้ไหมแต่ไอตัวเนี้ยมันต้องล็อกให้ตายตัวก่อน
เออ
แต่ว่าบ่ไปไหนอยู่บนทางมันรถเงินนี่นะนี่
โอเค
ฮะ
รถเงินแค่นี้นี่ มันหนักก้นหลายปวด
เอายกขามมากกัน
นี่นะครับโอ้ยกข้ามเลยนะครับทีนี้ โอ้โหสวยงามสวยงาม อีก โอ้สวย
เดี๋ยวตัวอย่าง
โอ้
เบียดไปเดี๋ยวมาอีก
จบ
เอาตลับเมตรบอกทิ้งไปเอาตลับเมตรมาลูกเร็ว
เบิ้งอยู่ข้างประตู
ไม่น่าเกิน3 เมตร
ตรงไหนพี่นาย
ข้างประตูรถอ่ะ
อ๋อโอเคอยู่นี่มีลูก
สวยงามนะครับ balance กึ่งกลางนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวก็มัดดี
ว่าทะเดี๋ยวนี้
จริง
เอาไว้ทั้งหน้า
ๆสวย
มานี่หน่อย
มีก็ได้อีก
นี่นะครับ
อะไรลง
พร้อมจัดส่งให้นะครับ สำเร็จรูปเลย ไงคิง
ความสูงหัว
ก็
หมด
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเพิ่งยก
หนักไหม หนักไหม
เอาลงมาเลย
ยกกัน8คน
ยกแปดคน
เอาลงหอดพื้นเลยหอดพื้นเลยหอดพื้น
มันไม่ต้องถึงพื้นบอลเออ
กี่เมตร
3 เมตร
ผ่านหลังผ่านหัว
เท่าไหร่นะ
342
โอ้3 เมตร 40
ผ่าน
ผ่าน
เขาไม่ได้ไป
น้อยกับ3 เมตร 60
4 เมตรขึ้นไปพี่
3 เมตร 50นี่ก็ ใต้สะลอดใต้สะพานไอ้3 เมตร 50ก็ผ่านทางอะไรแล้วหาข้างบนดูดิ
ข้างบนต่ำกว่า
เออข้างบนต่ำกว่า
ถึงพื้นดิ
3 เมตร 50
ยื่นออกจากตัวรถเท่าไหร่ ท้ายอย่างเดียวเลย
ท้าย 3 เมตร 50นะคนขับดูดีๆ
ทางกว้างบอล
ไม่นี่ปีก
ทางกว้าง
ปีก
นี่ไหมปีกนี่ไหม กะเข้าๆ50
โอ้ผ่าน
เดี๋ยวเราจับลงให้มันตรงๆหน่อย
โอเคดับรถ
เอาลงไปนะ
ไม่เอาลงให้ยังเนาะ
<laughs> เอาลงทำไม
เดี๋ยว
เอาถังเนี่ยถังเนี่ย
มันก็เป็นตาสไลด์ออกมา
ไปยกถังมาใส่ข้างบนเดที่นี่
ไม่หา
ต้องหาสายมัด
บอกอ๋อบอลตอนนี้ไหมไอบอลอย่าเพิ่งไอ้นี่เด้
บอบอ ในสโตร์ของไข่มันจะมีซี่แคม
สวยนะครับ
ออย่าเพิ่งขนเด้อพี่กลัวมัน
อยู่ซี่ตัว
บอกตามจริงเล้าก็เชื่อมได้เลยนะ
สไลด์ออกมา
ยางอยู่มาต่อยพี่
มัน
โอ้สวยงาม
จะมีซี่แคมอยู่ซี่ตัวพอดีเลยหมุนล็อกซี่ขามุมซี่มุมพอดีเลย
ก็คือจบพอดีนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครสนใจนะครับ แท้งหอส่งน้ำเราจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ
ตัวมาบนลง
ไอ้นี่
สอบถามมาได้นะครับผมโอเคเหล็กแบบหนาๆแน่นๆนะครับพร้อมสัดส่งพร้อมเสิร์ฟถึงบ้าน
แต่ว่าตอนยกวะ ฮะ
ทีมงานคุณภาพนะครับ โอเค
พี่การ
ครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้